กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาแล้วครับผมกับเกม eFootball Point นะครับนะฮะผม eFootball ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะผมก็ กลับมาแล้วผมกับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้กลับมาในการ เดินผมเป็นเก็บแรงเดอะซีรีส์นะครับผมเป็น อี พี ที่สามแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครยังไม่ดูครับผม อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็มาดูดูได้นะครับผมที่ช่องนะฮะก็ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็จะไป เก็บแรงเดอะซีรีส์กันนะฮะนี่ครับผมแล้วก็ นี่ครับผมเราก็มากดนะฮะ ผมก็แรงประมาณพันสามกว่าเองนะครับผมก็ ก็เกมไปสองพันยี่สิบเอ็ดนี้คือก็ได้เปลี่ยนนะผมเป็น eFootball Point แล้วนะฮะเอ้ย e eFootball นะครับผมนะครับ ก็ น่าจะได้เล่นมา ปีหน้าหรือไม่ก็ปีนี้นะครับผมก็อัปเดตนะผมนะฮะนะครับผมแล้วเจอกับคอนซาเดซัปโปโรนะครับผม อ่า ไม่ฟิตนะฮะ แบบเอเป้ครับผม เอเป้แล้วไม่ฟิตนะครับผมเราก็จะส่ง เนมาเอ่อ แฮร์รี่เคนไหมผมเอาเรื่องแทงก่อนละกันนะครับ นี่กันนะครับผมจะได้กัน ผมเราโอ้โหเจอสี่สามสามเลยครับผม มาผมเราก็จะไม่ กลัวนะครับผม เราจะสู้เยอะฮะจังหวะนี้นะครับผม หาครับ ก็ จะได้พันสี่ไหมครับวันนี้ <laughs> พันสี่ถึงอ่า ก่อนที่เกมจะปิดอัปเดตไหมครับ ผมเริ่มเกมครับผมเป็น บาร์เซโลนาทางซ้ายไปขวามือทางจอนะครับนะครับ อ่าพี่คริสเตียโนโรนัลโด แม่ตั้งขาแรกก่อน ฟาวฮะ ตรงนี้ แหมเดวี่ครับผมเอาฟ้าฮะ แหมเอาแล้วครับผมกำนันนี่ฮะ อ่าพี่เกตตรงนี้ โอ้โหเมสซี่ โอ้โหเขาคามไปนิดนึง ผมเอาเสียงกันนะครับผมนะฮะขอเอาเสียงกันนะครับมาครับ แหมเมื่อกี้ครับผมเกือบ เปิดหัวได้ดีครับผมบาร์เซโลนาฮะเมสซี่ครับผมของเรา โทนี่โคส มาที่เปิดให้กับเลวันดอฟสกี้แม่เลวาน มาแล้วให้เมสซี่จังหวะนี้ยิงก็หนึ่งเอ้า แม่เมสซี่ อืม เกือบเข้าฮะเมื่อกี้ครับผมจังหวะที่ยิงชนเสาครับเนี่ยนึกว่าเข้าแล้วอืมอ่าเกมสวนแล้วตอนนี้ อืมดูครับผม แม่ ผมนึกว่าเข้าฮะเมื่อกี้โอ้โห ครับเปโยครับ เปโยเปิดมาให้กับ เลวานดอฟสกี้ยิงแม่ติดเซฟเออร์ ที่โรดี้ อ้าวอันนี้ อ่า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  แม่ โรดี้โคสมาที่ แม่ ขอให้หาโชว์ครับ โชนี่โอ้โหฟันไดทนนะฮะเมื่อกี้จังหวะที่แฮร์รี่เคนผม หลุดไปยิงครับผมจะจ่อฮะแม่ไม่เป็นไรครับผมเรา เราจะตัวใหม่ ไปฮะยิงไปอยู่ อ่าโทนี่โคส อาโนครับ อาโน มาให้กับเนวาน แล้วเปิดยาวอีกทีหนึ่ง คนไหน แม่ เกือบ ทีนี้นะครับอ่าเลวานดอฟกี้เลวานดอฟกี้ยิง โอ้โห แหลกมากๆครับทุกคนครับก็ขอไปนะผมที่ภาพแหลกนะครับผมก็ อืมต้องคืนเขาด้วยฮะ ไม่ขึ้นเลยนะทุกคนครับ โอ้โห ปุ๊บอื้อหือ อ่าที่เดวี่ไงจริงๆ แม่นี่ก็หมดเกมหมดเวลาครั้งแรกไปแล้วผมเป็น ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้ว ก็ มันน้อยกว่าผมเห็นได้ชัดเลยนะฮะโอ้โหเราเกือบได้ประตูตั้งสองสามครั้งนะครับผมจากเมื่อกี้ มาครับผมเราก็ ดูต่อฮะ อย่าไปกลัวครับผม เอ็มเป้มานะวันนี้ครับ เอ็มเป้ บุสเกส ชิปมาให้กับอื้อหือ ฟานไดค์แม่จังหวะนี้ช่องโล อื้อหือจะ ประมาณ อ้าว แหมเมื่อกี้ครับผมจำที่ โอ้โหโรนัลโดครับโอ้โห ชิบหายแล้วครับวันนี้ อ่า มาที่อาโนครับ อ่าโอ้โหอาโนใช่ไหมนี่ โอ้โห ตัวที่อันอ้าว โอ้โหโรนัลโด โรนัลโดฟ้า มาครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม นะครับ ก็ จะมีเก็บแรงค์เดอะซีรีส์อีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับก่อนที่เกมจะปิดนะฮะปิดปรับปรุงเป็น เป็นเกมใหม่ครับผมเป็น eFootball นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชม ไปด้วยนะผมว่า นะครับ แหมมันฟาวล์มัน เมสซี่ครับผมทำฟาวล์นะฮะเดลิก เดลิกนะครับ ฟอนไดเปิดหน้ามาฟอนไดเปิดข้างหน้ามา โรนัลโดหม่งได้ บูเชส ว้าวจังหวะนี้ มาที่คริสเตียโนโรนัลโด อ้าวเร็วกว่าอยู่แล้วคริสเตียโนแม่ หลังเขาแข็งมากเลยนะ โอ้โห สุดยอดแล้วจังหวะนี้ครับ จังหวะที่จะจะขึ้นโหม่งนะครับผมซันโชคริสเตียโนโรนัลโดอ้าว มาจังหวะนี้แล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว แม่โอ้โห กระตุกฮะ โอ้โห วันนี้ซันโชผมแทงให้ยังสวยนะครับผม แต่มันกระตุกฮะเข้ามือ เดี๋ยวนะครับผม มากๆเลยครับ มาที่โอ้โหแฮร์รี่เคน โอ้โหจะถึง โอ้โหโอ้โห เขาแหลกมากๆครับทุกคนครับอื้อหือแทบจะ ได้ต่อบอลกันยากมาก อื้อฮือ แหมโหโห แฮร์รี่เคนมัน ก็อย่างว่าแฮร์รี่เคนมันก็สูงแบบก็อายุเยอะแล้วครับผมก็ อาจจะ ยิงไม่ค่อยจะ ผมเหมือนพวกเอ่อเอ็มบัปเป้หรือ อะไรอย่างเงี้ยครับผม โอ้โฮ แพ้เลยครับจังหวะนี้โอ้โฮ ผมว่าแล้วครับผม เน็ตกระตุกแบบนี้ผมต้องโดนแน่ๆครับผมอื้อฮือขึ้น ท้ายโอ้โฮท้ายเกมด้วยทดเวลาบาดเจ็บด้วยโอ้โฮ มันแลกอะครับทุกคนครับผมพยายามที่จะบุกแล้วมันบุกไม่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมมันวิ่งช้ามากเลยทุกคนแฮร์รี่เคนน่ะ โอ้โฮถ้าวิ่งเร็วนี้นะ ผมยิง หนึ่งหนึ่ง ได้แล้วนะเอาจริงๆเมื่อกี้โอ้โฮ เรียบร้อย ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ